10 ประเทศแชมป์บริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากที่สุดในโลก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมทั่วโลกด้วยรสชาติที่อร่อยและความสะดวกสบายจึงกลายเป็นตัวเลือกแรกๆเวลาหิวแม้จะมีข้อถกเถียงในเรื่องของคุณค่าทางอาหารแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ยังคงเป็นอาหารที่คนชื่นชอบมาโดยตลอดแต่อยากรู้ไหมครับว่าประเทศไหนที่บริโภคมากที่สุด 10 อันดับแรกใบ้ให้ว่ามีประเทศไทยอยู่ในลิสต์นี้ด้วยจากข้อมูลในปี 2023 รายการ Top Rank จะพาคุณไปรู้จักทั้ง 10 ประเทศกันครับอันดับที่ 10 ไนจีเรีย ไนจีเรียเป็นหนึ่งเดียวจากทวีปแอฟริกาที่ติดอยู่ในการจัดอันดับในครั้งนี้ โดยมีการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากถึง 3,000 ล้านซอง อันดับ 9 ประเทศไทย ประเทศไทยมีการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากถึง 4,000 ล้านซอง เฉลี่ยแล้วคนไทย 1 คนกินบะหมี่สำเร็จรูปตกปีละ 55 ซองต่อปี พิจารณาจากยอดขายของแบรนด์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเจ้าดังที่สามารถทำกำไรได้ตลอดกาล ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีก็ตาม อันดับ 8 เกาหลีใต้ ประเทศเกาหลีใต้มีการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือที่รู้จักกันว่าลำยองมากถึง 4,000 ล้านซอง ถือเป็นอาหารยอดนิยมของชาวเกาหลี เป็นเรื่องปกติที่หลายคนจะกินลำยองกันมากกว่า 1 ครั้งต่อวัน อันดับ 7 ฟิลิปปินส์ ประเทศฟิลิปปินส์มีการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากถึง 4,400 ล้านซอง โดยมากมักจะนำไปเป็นเมนูบะหมี่ผัด และส่วนใหญ่คนฟิลิปปินส์มักชอบรับประทานเป็นอาหารว่างอีกด้วย อันดับ 6 สหรัฐอเมริกา ประเทศสหรัฐอเมริกามีปริมาณการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากถึง 5,100 ล้านซอง แม้มันจะไม่ใช่อาหารหลักในอเมริกา แต่ก็มีชาวอเมริกันจำนวนไม่น้อยที่ชื่นชอบในความอร่อย จนติดในอันดับที่ 6 ของโลกกันเลย อันดับ 5 ประเทศญี่ปุ่นมีการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากถึง 5,800 ล้านซอง อย่างที่ทราบกันดีว่าประเทศญี่ปุ่นถือเป็นต้นกำเนิดของบะหมี่สำเร็จรูปเจ้าแรกของโลก โดยต้นแบบมาจากเส้นราเมงท้องถิ่นนั่นเอง อันดับ 4 เวียดนาม ประเทศเวียดนามที่เป็นเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆกับประเทศไทย มีการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากถึง 8,100 ล้านซอง โดยชาวเวียดนามนิยมบริโภคเมนูประเภทเส้นกันอยู่แล้ว จึงได้มีการนำเอาเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปดัดแปลงเป็นเมนูท้องถิ่นต่างๆอีกมากมาย อันดับ 3 อินเดีย ประเทศอินเดียมีการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากถึง 8,700 ล้านซอง สาเหตุก็เพราะว่าประชาชนอินเดียจำนวนมากกินอาหารมังสวิรัติทำให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกลายเป็นอาหารที่ได้รับความนิยม โดยคนอินเดียจะเน้นรับประทานเส้นน้ำซุปและเติมผักต่างๆเข้าไปนั่นเอง อันดับ 2 อินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซียมีการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากถึง 14,000 ล้านซอง เนื่องจากอาหารอินโดนีเซียหลายอย่างได้รับอิทธิพลมาจากจีน โดยเฉพาะอาหารที่ขึ้นชื่ออย่างหมี่โกเล็ง ซึ่งเป็นบะหมี่ผัดที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่ชาวอินโดนีเซีย และใช้วัตถุดิบหลักก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเอง อันดับ 1 จีนและฮ่องกง ประเทศจีนรวมถึงเขตบริหารพิเศษฮ่องกงมีปริมาณการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก ด้วยตัวเลขที่สูงถึง 42,000 ล้านซอง แต่ก็คงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเท่าไหร่นัก ที่ประเทศจีนจะครองแชมป์ด้วยประชากรที่มีมากเป็นอันดับ 2 ของโลก โดยเฉลี่ยแล้ว ในแต่ละปีชาวจีนรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปประมาณ 30 ซองต่อคน ยอดการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของชาวจีนเพียงประเทศเดียว คิดเป็นสัดส่วนมากถึง 39% ของการบริโภคทั้งหมดในโลกกันเลยทีเดียว และนี่ก็คือ 10 ประเทศที่บริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากที่สุดในโลก เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นกันยังไงมาแชร์กันได้นะครับ ในคลิปหน้า Top Rank จะนำเรื่องราวอะไรมานำเสนอต้องคอยติดตามกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Benyiam Channel เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ